สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวลาวกับบ่าวเดชนครพนมนะครับผมมารายงานตัวเลยเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดี
น้องลีน้องอ้นน้องฝนนะครับผมและกับบ่าวเดชนครพนมนะครับผม
สวยรู้ค่ะ
มื้อนี้สิเฮ็ดเอ่ออาหารนะครับผมก็เลยน้องเพิ่นสิพามาตลาดเนาะอืมอ่ามื้อนี้น้องลีเป็นตัวนำเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปสวนเพิ่นเก็บผักนำเนาะน้องลีเนาะ
โดย
อืมเอาน้องลีเชิญพาพี่น้องเข้าตลาดเลยครับผมไปอันดับแรกเขาสิไปซื้อเลาะเบิ่งปลานิลนะครับผมปลากระซังเพิ่นเนาะอืมเดี๋ยวสามสาวเฮานะครับผมสิมาเลาะซื้อปลานิลนะครับผมโอ้
สวยมากเขาสวย
บ่แม่นทางพุ้นบ่
เขาสวย
เขามีสิทธิ์เด้เขาก็เลือก
โอ้ตลาดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะของขายก็หลายเนาะขนมอันนี้น่ะ